สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง หวังว่าทุกท่านคงจะช่วยชาติหยุดเชื้อ ดูดเนื้ออยู่บ้าน มาต่อกันเลยสำหรับซีรีส์MAYANS MC ซีซั่น4ต่อจากนี้จะเป็นการเปิดเผยเนื้อหา EP 7 และ 8 หากเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยดู Sons of Anarchy ซีซั่น1-7 กับมายันซีซั่น1-3 ผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเป็นกันบ้างไหมครับ ดูสปอยหนังอยู่ดีๆ คลิปก็ตัดเข้าโฆษณาซะอย่างนั้นทั้งที่มันก็เพิ่งโฆษณาไปเมื่อนาทีก่อน หมดปัญหาเรื่องโฆษณาจุกจิกกวนใจ วันนี้ผมมีสิ่งดีๆจะมาแนะนำ YouTube Premium และ YouTube Music ในราคา 50 บาทต่อเดือน หรือจะเป็น Netflix Premium เราก็มีนะครับ ค่าบริการเพียง 120 บาทต่อเดือนเท่านั้น วิธีสมัครก็ง่ายมากๆ เพียงแค่แอดไลน์ไปที่ @xpass อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีบริการเกี่ยวกับสตรีมมิ่งอีกมากมาย หากสนใจผมจะปักหมุดไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย บนท้องถนนอันห่างไกล มิเกลเงียบหลับอยู่ในรถ ขณะที่ลูกน้องของเขายังคงขับรถมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ ในฉากนี้ลูกน้องได้สังเกตเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง เขามองไปที่กระจกมองหลัง ซึ่งรถคันดังกล่าวนั้นยังคงจอดสนิท เจ้าตัวก็ไม่ได้คิดอะไร จนเมื่อขับรถมาถึงจุดหนึ่ง รถก็ต้องหยุดกระทันหัน เมื่อเขาพบรถคันหนึ่งจอดขวางทางอยู่ มิเกลตื่นขึ้นมา เขาตัดสินใจจะลงไปดูครับ ลูกน้องลังเขาเอาไว้เพราะกลัวว่าจะเป็นกับดัก แต่มิเกลก็ดันมองโลกในแง่ดีด้วยความคิดที่ว่า เพื่อรถคันดังกล่าวนั้นต้องการความช่วยเหลือ มิเกลพยายามจะเดินไปหา ในระหว่างนั้นเขาก็ตะโกนถามว่าคุณโอเคไหม เมื่อสังเกตดีๆเราก็จะพบว่า คนขับถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว เพียงไม่กี่วิจู่ๆรถก็ระเบิด ทั้งสองรีบวิ่งกลับมาที่รถในทันที มิเกลตระหนักได้ว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตราย เมื่อแม่สาวนักฆ่าของเอลบันปรากฏตัวขึ้น ลูกน้องยิงขู่นักฆ่า จนเธอต้องหยุดติดตามพวกเขา ในขณะที่ทั้งสองกำลังสงสัยว่าคนเหล่านี้เป็นใคร ก็ได้มีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนเขาจังๆ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับมิเกล ซีรีส์พาเราย้อนกลับไปหาอีซีอีกครั้ง เขามาส่งโซเฟียที่ห้อง ซึ่งทั้งสองก็มีบทสนทนาที่อึดอัดอีกครั้ง เมื่ออีซีต้องการทราบที่มาของรอยสักบนมือของเธอ ส่วนโซเฟียก็ย้อนกลับไปถามว่า เธอก็อยากทราบเหมือนกันว่าทำไมอีซีชอบวางท่าเหมือนไม่ค่อยอยากให้ใครเข้าหาง่ายๆ อีซียอมรับว่าเขาเคยมีเรื่องที่ลืมไม่ลง ก่อนที่จะปิดท้ายประโยคว่าผมเคยติดคุกข้อหาฆาตกรรมตำรวจ ส่วนทางฝั่งโซเฟียเธอก็ยอมรับว่า เธอก็เคยติดคุกเหมือนกัน ติดมาทั้งหมด 54 เดือน และรอยสักก็ได้มาจากข้างใน นั่นก็สืบเนื่องมาจากลูกสาวตัวน้อยของเธอที่เสียชีวิต โซเฟียยอมรับความผิดว่าเธอประมาทเลินเล่อจนทำให้ลูกตนเองต้องเสียชีวิต โดยไม่มีข้อโต้แย้งใด ๆ อย่างไรก็ตามครับ เมื่อโซเฟียรู้ว่าอีซีมีงานด่วนที่ต้องรีบไปจัดการ เธอก็เลยอาสาที่จะไปดูแลแซนลี่ให้ เมื่อออกมาด้านนอก เขาก็ได้รับการติดต่อมาจากเจเจ แต่ EC ก็เลือกที่จะเพิกเฉย และปล่อยให้ JJ ฝากข้อความเสียงเอาไว้ เรื่อง JJ เอาไว้ก่อน ตอนนี้ขอฆ่าซันก่อนแล้วกัน ที่คลับบิชอป ครีเปอร์ และแฮงนั่งดื่มอยู่ด้วยกัน บิชอปยังคงไม่ปล่อยวาง และโทษอัลวาเลสที่ซานโตปาเดต้องแตกแยกก็เป็นเพราะเขา ซึ่งแฮงและคีเปอร์ไม่เห็นด้วย ทั้งสองมองว่าอัลวาเลสก้าวเข้ามาก็เพื่อทำให้เราพี่น้องสามัคคีอีกครั้ง ไม่นานครับอัลวาเลสก็เดินเข้ามา และสั่งให้ทั้งสองกลับบ้านไปพักผ่อน เขาขอคุยส่วนตัวกับบิชอปในวิหารทว่าบิชอปกลับเพิกเฉยราวกับว่าคำพูดของประธานไม่มีความหมาย คีเปอร์และแฮงก็เลยลุกออกไป เพื่อให้อัลวาเลสได้คุยกับบิชอป เขาแจ้งว่าคืนนี้ไดอาน่าจะจัดงานวันเกิด เธออยากให้บิชอปมาร่วมงานด้วย บิชอปตกใจที่ได้ยินสิ่งนี้ และถามกลับไปว่านายไม่รู้หรือไง ว่าตอนนี้มันเกิดบ้าอะไรขึ้น อัลวาเลสรู้ดีครับว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง และรู้ด้วยว่าไดอาน่ารักและเป็นห่วงบิชอป เธอก็เลยชวนเขาโดยเฉพาะเลย อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าบิชอปจะปฏิเสธ แต่อัลวาเลสก็บังคับเขา โดยหยิบยกเหตุการณ์ สมัยที่บิชอปและแอนโทเนียลำบาก ไดอาน่าก็อยู่ให้ความช่วยเหลือทั้งสองตลอดเวลา แถมย้ำว่าไม่ว่าบิชอปจะโกรธอัลวาเลสเรื่องอะไร เขาไม่อยากให้บิชอปทำปฏิกิริยาที่ไม่ดีต่อไดอาน่า ตัดภาพมาที่โรงพยาบาล UC Davis ในไซคราเมนโต อีซี แองเจิล และแมนนี่นั่งอยู่ในรถและเฝ้าสังเกตการณ์พวกเขาพบว่าแซมดิโนยืนเฝ้าอยู่หน้าทางเข้า3คน นอกจากนี้แล้วมอเตอร์ไซค์ของแซมดิโนก็จอดเรียงรายเป็นสิบๆคัน นั่นก็หมายความว่าภายในตัวอาคารต้องมีแซมดิโนอยู่อีกมาก แองเจิลตั้งคำถามว่าจะเอายังไง อีซีชี้ให้เห็นว่าการมาในครั้งนี้คือการแก้แค้นให้โคโค่โดยการสังหารสมาชิกระดับสูงของ SOA ให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรดแพ็คเกอร์หรือชีฟฟิลิปเทลฟอร์ดก็ตาม พอสิ้นเสียงแองเจิลก็ถามอีกครั้งว่านั่นแผนทั้งหมดของเอ็งเหรอวะ อีซีอธิบายว่าเวลาวางแผนอย่างละเอียดทีไรแผนก็แตกทุกที งั้นก็ไม่ต้องมีแผนลุยแมงทางแบบนี้เลย ก็นั่นแหละครับ แต่แองเจิลก็ยังไม่มั่นใจและถามกลับไปว่าจะหาแพ็คเกอร์ได้ที่ไหน แมนนี่กับ EC บอกแองเจิลผู้โง่เขลาให้ทราบว่าแพ็คเกอร์มันเป็นมะเร็งก็ไปหาที่แผนกเนื้องอกสิวะ ฉากนี้ผมอย่างชอบเลยครับแองเจิลกับแมนนี่ไม่ได้ใส่เสื้อหนังมาครับ แต่ EC มันใส่มาด้วย โดยให้เหตุผลว่าถ้าฉันตาย พวกมันจะได้รู้ว่าฉันคือมายัน ในเวลาต่อมาครับแองเจิลก็มาซื้อตุ๊กตาตัวหนึ่ง เพื่อให้เนียนเหมือนกับว่ามาเยี่ยมญาติ เมื่อแองเจิลเข้ามาในอาคาร เขาพยายามจะอ่าน directory เพื่อค้นหาแผนกเนื้องอกวิทยา แต่ค้นหายังไงก็ไม่พบ จนต้องไปถามภารโรงเป็นภาษาสเปนครับ อย่างไรก็ตามเมื่อทราบตำแหน่งแล้วแองเจิลก็แอบไปเปิดประตูที่บันไดชั้น 5 ซึ่งแมนนี่กับอีซีรออยู่แล้วอีซีต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าพี่ชายตนเองนั้นพยายามจะพรางตัว แมนนี่บอกว่านี่พวกฉันว่ามันไม่โอเคนะ เป้าหมายของพวกเขาอยู่ที่ชั้น 7 แต่อีซีก็กลัวว่าถ้าขึ้นลิฟต์ชั้น 5 ไปที่ชั้น 7 เดี๋ยวพอลิฟต์เปิดมามันจะบ้ากับแซมดิโน ดังนั้นพวกเขาก็เลยจะกดลิฟต์ไปที่ชั้น 8 แล้วลงบันไดมาที่ชั้น 7 วางแผนซะดิบดีเลย แต่เมื่อลิฟต์เปิดออกมาเราก็พบว่า บุตรแห่งอนาธิปไตย 4 คนอยู่ในลิฟต์ซึ่งหนึ่งใน 4 มีเทอร์รี่อยู่ด้วย ทั้ง 3 ไม่รอช้าครับ ควักปืนแจกกระสุนก่อนเลย แซมดิโน3คนด้านหน้า เสียชีวิตทันที เทอร์รี่ได้รับบาดเจ็บที่ไหล่ EC พยายามจะปิดงานเทอร์รี่ แต่ด้วยความซวยครับ ประตูลิฟต์มันปิดซะก่อน และพวกเขาก็ไม่มีเวลามากด้วย ทั้ง 3 พยายามจะปกปิดใบหน้า ในขณะที่วิ่งไปตามห้องโถง สัญญาณเตือนภัยดังขึ้น และทั้งโรงพยาบาลก็ตกอยู่ในความชุลมุน แซมดิโนค่อยๆแห่เข้ามาในตัวอาคาร จนทั้งสามไม่สามารถออกจากทางประตูหน้าได้ ด้วยความที่แซมดิโนมันมาเยอะกว่า แมนนี่ก็เลยอาสาจะเป็นตัวล่อความสนใจให้ แล้วค่อยกลับไปเจอกันที่คลับซานโตปาเด พี่น้องเลเยสยังคงหาทางออกต่อไป จนกระทั่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยปรากฏตัวขึ้น และยิงสกัดทั้งสอง แองเจิลยิงใส่เจ้าหน้าที่จนอีกฝ่ายเสียชีวิต พยาบาลรีบเข้ามาดูอาการของเจ้าหน้าที่ EC รีบคว้าตัวพี่ชายที่กำลังตกตะลึง ทันใดนั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่า EC ปรากฏว่าหนึ่งในพยาบาลนั้นก็คือกาบี อดีตแฟนสาวของ EC โดยความที่รู้จักกันและเห็นหน้ากันแล้ว แองเจิลก็เลยจับตัวกาบีไปด้วย เพื่อว่าเธอจะปากโป่ง EC รีบวิ่งไปที่ลานจอดรถ และปล้นรถคันหนึ่งจากคุณหมอ ส่วนแมนนี่ก็ขับรถกวาดมอไซค์ของแซมดิโนเพื่อไม่ให้พวกมันตาม EC ไป เวลาได้ล่วงเลยผ่านไปจนกระทั่งกลางคืน EC และแองเจิลจอดรถอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง แมนนี่ติดต่อมาหาแองเจิลโดยบอกว่าเขาปลอดภัยดี ตอนนี้ซ่อนตัวอยู่ในโอ๊กแลนด์อยู่ ส่วนกาบีเธอนั่งอยู่คนเดียวไม่ยอมพูดจาใดๆ แองเจิลบอก EC ว่าเขาต้องเกลี้ยกล่อมไม่ให้กาบีปากโป่ง จากนั้นค่อยไปส่งที่บ้าน EC เข้าไปนั่งข้างๆกาบี และถามว่าเธอโอเคไหม ก่อนที่จะเอ่ยว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ กาบีพูดสวนมาว่า ใช่ ฉันรู้ว่ามันคืออะไร แล้วเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนั้นก็เป็นเพื่อนของกาบีอีกด้วย เธอเล่าทางน้ำตาว่า เจอเราคือคนแรกที่เข้ามาคุยกับเธอ ในตอนที่เธอมาทำงานวันแรก แถมเธอยังรู้จักกับครอบครัวเขา กาบีตราหน้าแองเจิลว่าเขาเป็นปีศาจที่มาทำลายครอบครัวคนอื่น และไม่เห็นด้วยที่จะปกปิดเรื่องนี้ เธอแสดงความชัดเจนว่าเมื่อถึงบ้าน เธอจะโทรแจ้ง 911 ทันที EC ไม่เห็นด้วย แองเจิลจะติดคุกไม่ได้ เขากำลังเป็นพ่อคน แต่กาบี้ก็แย้งว่าแต่ลูกของเจอเราจะไม่ได้เจอหน้าพ่อเขาอีก แองเจิลจะต้องได้รับผลกรรมที่เขาทำ เขาฆ่าคนบริสุทธิ์นะ EC กาบีพยายามเกลี้ยกล่อม EC และพูดถึงความดีในตัวเขา เธอสัมผัสที่ใบหน้าของ EC และบอกว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอยังเฝ้าคิดถึงเขาและยังรักเขาอยู่เสมอ แต่ว่าครับ ตอนนี้ไม่มีใครสำคัญสำหรับ EC มากไปกว่าพี่ชายของเขา EC ไม่ยอมให้พี่ชายตัวเองต้องติดคุก เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด กระสุนวิ่งผ่านไปที่คางของกาบี และทะลุออกมาจากกะโหลกศีรษะ แองเจิลกรีดร้อง เขารีบวิ่งเข้ามาดูร่างกาบี เขาถามน้องชายว่านายทำบ้าอะไรลงไป กาบี้เสียชีวิตคาที่ในขณะที่ดวงตาของเธอยังจ้องมองชายอันเป็นที่รักของเธอ ตัดภาพมาทางฝั่งบิชอปกันบ้าง ก็เดินทางมาถึงหน้าบ้านของอัลวาเรส แม้จะมาสาย แต่อย่างน้อยเขาก็มา ไดอาน่ามีความสุขที่ได้พบเขาอีกครั้ง ไดอาน่าทักทายว่าไม่ได้เจอกันนาน ฉันรู้ว่านายกำลังยุ่ง บิชอปตอบว่าอันที่จริงฉันเพิ่งโดนลดตำแหน่ง พูดง่ายๆคือฉันว่างมาก ไดอาน่ารู้สึกแปลกใจ เขาถามเธอว่าอัลวาเรสไม่ได้บอกเธอหรอ แต่ทว่าอัลวาเรสก็ไม่ต้องการคุยเรื่องนี้ในงานวันเกิดครับ อย่างไรก็ดี สถานการณ์ยิ่งอึดอัดมากขึ้น เมื่อไดอาน่าชวนแม็กกี้เพื่อนสาวของเธอมาร่วมงานด้วย บิชอปทำสีหน้าเซ็งๆครับ เพราะเขาตระหนักได้ทันทีว่า สาเหตุที่ไดอาน่าชวนเพื่อนเธอมา ก็เพื่อเปิดทางให้บิชอปคบหากับแม็กกี้ เหมือนว่าหาคู่ให้อะไรประมาณนี้ ภาพก็ย้อนกลับไปหาคีเปอร์และโคดี้อีกครั้ง คีเปอร์ยอมรับว่าเขารู้สึกไม่สบายใจเพราะกลัวพี่น้องของเขาจะได้รับบาดเจ็บ ในขณะที่เขาอยู่บนเตียงกับสาว โคดี้อธิบายให้คีเปอร์ยอมรับว่าเขาไม่สามารถดูแลเหล่าพี่น้องได้ตลอดเวลา จากนั้นเธอก็เปลี่ยนเรื่อง และถามเกี่ยวกับรอยแผลเป็นบนท้องของเขา ที่เกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีก่อน ย้อนกลับมาหาบิชอปอีกครั้ง ตอนนี้เขาเริ่มจะเมาได้ที่ และสถานการณ์มันก็ยิ่งแย่กว่าเก่า เมื่อแม็กกี้เริ่มจะเข้าหาบิชอปโดยถามว่าเขาเคยไปเที่ยวบ่อยไหม บิชอปตอบว่าเคยไปอิรัก 2-3 ครั้ง กลุ่มติดอาวุธอัลกออิดะ พวกเขาดีและเป็นมิตรมากๆ แม็กกี้ยังไม่ยอมแพ้ครับ เธอชูแก้วขึ้น เพื่อเป็นเกียรติที่เขาเสียสละเพื่อชาติ จากนั้นก็ถามเขาเกี่ยวกับสโมสรที่เขาอยู่ บิชอปถามกลับว่าแม็กกี้ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นหรือเปล่า เธอตอบว่าเธอขี่ไม่เป็น แต่หลานของเธออยากได้มอเตอร์ไซค์มากๆ เท่านั้นแหละครับ จุดแตกหักก็บังเกิด เมื่อบิชอปรู้ว่าแม็กกี้มีหลานแล้ว บิชอปขอตัวกลับกลางคัน อัลวาเรสเดินตามออกมาด้านนอก บิชอปถามว่าจะให้ฉันคบกับคุณยายเนี่ยนะ อัลวาเรสชี้แจงว่าที่ไดอาน่าทำไปก็เป็นห่วงบิชอป เราผูกพันกันมากกว่าคลับซะอีก บิชอปหัวเราะเยาะจะพูดอะไรก็แล้วแต่นายเลย อัลวาเรสยื่นคำขาดว่าถ้านายไม่พอใจในการบริหารของฉัน นายออกไปจากกลุ่มก็ได้นะ บิชอปสวนกลับว่าปัญหาของอัลวาเรสก็คือความภักดี เขามอบความภักดีให้กับครอบครัวตนเองมากกว่าครับ มันจึงเป็นสาเหตุที่อัลวาเรสไม่กล้าลงมืออะไรเลย ในเวลาต่อมาแองเจิลก็กลับมาถึงบ้าน แองเจิลยังคงติดอยู่กับปัญหาเดิมๆครับ นั่นก็คือการถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้าน เนื่องจากแองเจิลใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมานาน ทุกครั้งที่กลับมาถึงบ้าน เขามักจะลืมถอดรองเท้าไว้เสมอ มันแสดงให้เห็นว่าเขายังไม่พร้อมที่จะปรับตัวในการใช้ชีวิตคู่ เนลมีท่าทีที่เปลี่ยนไป เธออธิบายว่า เธอคิดเสมอว่าเธอต้องการแบบนี้ แต่เห็นได้ชัดว่าเธอคิดผิด ที่เลือกแองเจิลมาเป็นคู่ชีวิต ซึ่งแองเจิลก็รู้ดีว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีเวลาให้เธอ เขากล่าวขอโทษเนลและสัญญาว่าจะปรับปรุงตัว แต่เนลก็แสดงความคิดที่แน่วแน่ว่าเธอจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว เมื่อได้ยินแบบนั้นแองเจิลก็เลยถามหาลูก เนลร้องไห้และส่ายหัว แองเจิลรู้สึกโกรธและตระหนักได้ว่าเขาสูญเสียลูกไปแล้ว เธอทำบ้าอะไรลงไป เนลชี้ให้เห็นว่าเฟลิเป้พาเธอไปโรงพยาบาล แองเจิลเถียงว่างั้นเหรอพ่อฉันพาเธอไปโรงพยาบาลทำไมไม่มีใครคิดจะบอกฉันบ้าง เนลสวนกลับไปว่า ถ้าเป็นนาย นายจะทำยังไง นายเคยทำอะไรบ้างแองเจิล แองเจิลเงียบครับ พอทุกคำพูดที่เนลพูดมันก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมด เธอถอดแหวนแต่งงานทิ้งไว้ที่โต๊ะก่อนที่จะเดินจากไป ตัดมาที่อีซีกันบ้าง เขาค่อยๆเดินอย่างไร้ชีวิตชีวาเข้ามาในรถบ้าน แต่ก็ลืมไปว่าโซเฟียอยู่ที่นี่เพื่อดูแลแซนลี่ อีซีทำอะไรไม่ถูก เมื่อโซเฟียสังเกตเห็นเลือดของใครไม่รู้ ที่เปิดอยู่บนมือและเสื้อของเขา แต่โซเฟียก็ดูเหมือนว่าจะไม่ตกใจอะไร เธอช่วยอีซีถอดเสื้อผ้า ในระหว่างนั้นอีซีก็จะพูดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่โซเฟียไม่ต้องการรับรู้ ย้อนกลับมาหาแองเจิลอีกครั้ง ตอนนี้เขาดื่มอยู่คนเดียว และจ้องมองไปที่ภาพสีบนผนัง เสียงเคาะประตูดังขึ้น แองเจิลไม่คิดจะลุกไปเปิดประตูด้วยซ้ำจนอีกฝ่ายต้องเปิดเข้ามาเอง ซึ่งนั่นก็คือเฟลิเป้ เขาถามหาเนล แต่แองเจิลก็บอกว่าเธอไปแล้ว เฟลิเป้แสดงความเห็นอกเห็นใจลูกชายของเขา และรู้สึกเสียใจกับการสูญเสียลูกของแองเจิลทว่าแองเจิลเนี่ยมันดันโทษเฟลิเป้ครับ ว่าเฟลิเป้ไปทำกรรมอะไรมา ครอบครัวถึงได้ทุเรศแบบนี้ และผลกรรมมันก็ตกมาสู่ลูกๆ เฟลิเป้ไม่ได้แก้ตัวใดๆ ก่อนที่แองเจิลจะชี้นิ้วไปที่ประตู และไล่พ่อออกไปจากบ้าน ในเวลาต่อมาแองเจิลก็เดินทางมาที่บ้านโคโค่เพื่อให้เลตี้ดามใจ แองเจิลบอกว่าเขาหยุดคิดถึงเลตี้ไม่ได้ทว่าเลตี้ก็ไล่ให้แองเจิลออกไปจากบ้าน ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานเป็นเพียงแค่ความผิดพลาดเท่านั้น และมันจะไม่เกิดขึ้นซ้ำสอง แต่ก็เหมือนโชคชะตาเล่นตลก เมื่อกิลลี่ก็อยู่ในบ้าน และได้ยินบทสนทนาของทั้งสอง กิลลี่รู้สึกโกรธจัด เมื่อรู้ว่าแองเจิลหลับนอนกับเลตี้แทนที่จะมาดูแลเธอตามที่สัญญากันเอาไว้ กิลลี่เปิดหน้าแองเจิลไปหลายหมัด และท้าให้เขาลุกขึ้นมาสู้ แองเจิลนอนอยู่ที่พื้น และปฏิเสธที่จะสู้กับเลตี้ไล่ทั้งกิลลี่และแองเจิลออกไปจากบ้าน ย้อนกลับมาหาอีซีเพียงชั่วครู่ โซเฟียนำเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดของเขามาเผาทิ้ง ก่อนที่จะร่วมรักกับอีซี เมื่อแองเจิลกลับมาที่บ้าน เขาถึงกับต้องส่างเมา เมื่อพบว่าอาเดลิตายืนอยู่ในห้องนั่งเล่น แองเจิลถอนหายใจยกใหญ่ให้กับชีวิตแสนบัดซบ เขาชี้หน้าเธอ และไม่ต้องการได้ยินสิ่งที่ออกมาจากปากเธอ แต่ระหว่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงทารกร้องออกมาครับ เขาเดินไปที่เปลต้นตอของเสียง เขาอุ้มเด็กขึ้นมาและพูดว่า ลูกฉัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ในขณะที่มองหน้าอเดลิตา บนท้องถนนในเนวาดา มายันสาขาเนวาดากำลังเร่งมอเตอร์ไซค์หนีใครบางคน หลังจากที่แซมดิโนโดนซานโตปาเดบุกโจมตีที่ยูซีเดวิส ความซวยมันก็ตกมาอยู่ที่มายันเนวาดา จากนั้นเราก็จะทราบว่าบุตรแห่งอนาธิปไตย3คนกำลังไล่ตามเขาอยู่ ก็นั่นแหละครับ มายันผู้เคราะห์ร้ายดันเสียหลักล้ม ก็เลยต้องสังเวยชีวิตให้กับซันสาขาเนวาดาเช่นกัน ภาพพาเราย้อนกลับไปในความฝัน อีซีกำลังฝันถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต ที่เขาได้ใช้ร่วมกับกาบีอรุณสวัสดิ์อีซีเคียว เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อเห็นกาบีกล่าวทักทายเขา อีซีสัมผัสไปที่จุดที่กาบีเคยนอน การที่เขาเลือกอิสรภาพของพี่ชายเหนือชีวิตของกาบีนั้น เขารู้สึกผิดบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่สามารถตอบได้ ในขณะเดียวกันแองเจลดูเหมือนจะภาคภูมิใจ ในขณะที่เขากำลังเล่นกับลูก แต่เวลาแห่งความสุขก็สิ้นสุดลง เมื่ออาเดลิตาต้องการป้อนนมให้กับทารก แองเจลอาสาจะไปชงนมให้ แต่อาเดลิตาต้องการให้ลูกกินจากเธอ หลังจากที่แองเจลอ่านหนังสือเรื่อง You Baby First Year เขาบอกอาเดลิตาว่าลูกไม่ดูดนมเธอ เพราะค่าออกซิโตซินของเธอไม่มากพอสำหรับการให้นม แต่อาเดลิตาก็ปฏิเสธที่จะยอมแพ้โดยพูดว่า แต่ฉันเป็นแม่เขานะ ต่อมาที่บ้านของกิลลี่ เขาพาแลและเจคอบมาพักที่บ้านของเขาชั่วคราว เนื่องจากแลต้องการให้พอลมีเวลาส่วนตัวอยู่กับตัวเองบ้าง กิลลี่แนะนำเธอว่าเธอและลูกสามารถอยู่ได้นานพอตราบที่ต้องการ หลังจากนั้นอีซีก็ไปปรากฏตัวขึ้นที่ร้านขายเนื้อของเฟลิเป้สองพี่น้องไม่เคยรู้เลยว่าพ่อของเขากำลังจะปิดกิจการร้าน เฟลิเป้บอกว่าถึงเวลาที่ต้องปล่อยมันแล้ว อย่างไรก็ตามครับ อีซีสัมผัสไปที่ชั้นวางหนังสือ และนึกถึงสมัยเด็ก เขาพูดถึงภาพวาดของโกยาที่มีเจ้าสุนัขตัวหนึ่งลอยอยู่กลางมหาสมุทร ตอนนี้เขาตระหนักได้แล้วว่า เขาไม่ใช่สุนัขตัวนั้นที่กำลังจะจมน้ำตาย แต่เขาคือมหาสมุทร ตั้งแต่เกิดมาผมเชื่อฟังพ่อมาตลอด ปล่อยให้พ่อเปลี่ยนผมเป็นคนอื่น อีซีสารภาพว่ากาบีถูกฝังอยู่ใต้ดิน และกิ่งก้านของต้นไม้ เฟลิเป้ถามด้วยความกังวลใจว่าเขาทำอะไรกับกาบี อีซีตอบว่า ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมเป็นใครพ่อช่วยผมไม่ได้หรอก แต่ก่อนที่อีซีจะจากไป เฟลิเป้ก็บอกว่าเขาดีใจที่แม่ไม่ได้อยู่ดูอีซีเป็นแบบนี้ เฟลิเป้ทรุดตัวลงที่พื้นและเริ่มสะอื้นเมื่อรู้ว่าอีซีทำอะไรกับกาบี ไม่เพียงแต่เฟลิเป้ที่เศร้าข้ามมาที่เม็กซิโก พี่สาวก็กำลังสะอื้นเช่นกัน ในขณะที่ด้านหลังของเธอ เหล่าคนใช้กำลังเก็บกวาดเตียงของแม่เธอ เห็นได้ชัดว่าแม่ของพวกเขาได้จากไปแล้วเช่นกัน ในวิหารอวเลสได้เปิดการประชุม โดยมีสาขายูมาและสต็อกตัน รวมถึงโอ๊กแลนด์อยู่ด้วย เพื่อแจ้งเหล่าพี่น้องว่าความรุนแรงและสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องจบลงในวันนี้ ทางเดียวที่จะหยุดการนองเลือดได้ คือกำจัดแซมดิโน นอกจากนี้แล้วอวเลสยังส่งข้อความไปที่ชามมิง ถ้าแซมโคจะเอาด้วย มายันก็พร้อมส่งความตายไปถึงหน้าประตูบ้าน เขารู้ดีว่าสมาชิกแต่ละคนมีครอบครัว และเตือนให้พวกเขาระวังตัว การประชุมสิ้นสุดลง ไม่มีสมาชิกคนไหน เอ่ยปากพูดสักคำ มีเพียงแต่เสียงค้อนที่ดังขึ้นมา แม้ว่าสมาชิกคนอื่นๆ จะเดินออกไปด้านนอกแล้ว แต่ก็ยังคงเหลือไว้เพียงประธานของแต่ละสาขา คานเช่เสนอความเห็นว่า สงครามในครั้งนี้อัลวาเรสไม่ควรลงสนามด้วยตนเอง แม้ว่าเจ้าตัวจะโต้ว่าถ้าลูกของฉันทำสงคราม ฉันก็จะไปกับพวกเขาด้วย แต่ดอนโดก็ไม่อยากให้เสี่ยงครับ เนื่องจากศูนย์รวมของสโมสรมันอยู่ที่อัลวาเรส ถ้าเขาพลาดและต้องจบชีวิตในวันนี้ สโมสรก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป มันจะเป็นเพียงแค่คลับมอเตอร์ไซค์ธรรมดาคลับหนึ่ง คานเช่รับรองว่าเขาจะเดินทางไปกับซานโตปาเดเพื่อเป็นกองหนุน เผื่อว่าเกิดอะไรที่ผิดพลาด ดีแอสเห็นด้วยและบอกว่าเขากับอัลวาเรสผ่านสงครามมามากพอแล้ว ตอนนี้สงครามเป็นของคนรุ่นใหม่ ปล่อยให้พวกเขาจัดการกันเอง ขณะเดียวกัน EC ก็ไล่ตามแองเจิลออกไปด้านนอก ซึ่งแองเจิลก็ทำตัวลำบากสำหรับสิ่งที่ EC เพิ่งกระทำลงไป สถานการณ์ยิ่งแย่ลง เมื่อแองเจิลรับไม่ได้ที่ EC ฆ่ากาบี แม้จะรู้อยู่แล้วว่าตนเองต้องติดคุก แองเจิลลงความเห็นว่าสิ่งที่ EC ทำมันเกินไป อย่างไรก็ตามครับ แองเจิลกล่าวขอโทษที่ทำให้ EC ต้องฆ่ากาบี EC เหมือนจะหลุดทรงไปแล้ว แต่แองเจิลก็เรียกความมั่นใจของเขากลับมาที่ร้านอาหารครับ ขณะที่เอมิลี่กำลังจะทำหน้าที่ของเธอ เธอได้สังเกตเห็นชายฉกรรจ์คนหนึ่งที่กำลังถามหาตัวเธอ เอมิลี่รู้ตัวทันและรีบหนีออกมาทางหลังร้าน เธอเดินไปที่สถานีขนส่งเพื่อซื้อตั๋ว ก่อนที่จะส่งข้อความหาใครบางคน เธอนำกระเป๋าออกมาจากล็อกเกอร์ ซึ่งภายในมีเงินจำนวนมาก เอมิลี่ตรวจสอบเอกสารคร่าวๆ ก่อนที่จะก้าวขึ้นรถบัสเพื่อออกเดินทาง ในเวลาต่อมาครับ ชาวมายันก็กำลังออกเดินทาง โดยมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่ซานเบอร์นาร์ดิโน ส่วนทางฝั่งเม็กซิโก สาวนักฆ่าได้แจ้งการจากไปของแม่ให้เอลบันทราบ เอลบันทิ้งตัวลงไปในสระน้ำเพื่อที่จะร้องไห้ โดยที่ไม่มีใครเห็น ย้อนกลับมาที่เจส ขณะที่เธอกำลังจะก้าวขึ้นรถ พี่สาวของเธอก็ปรากฏตัวขึ้น และกระชากเธอออกมาจากรถ แจ๊สกรีดร้องใส่หน้าน้องสาว และชี้ให้เห็นว่าเทอรี่ถูกพวกมายันยิง ตอนนี้นอนอยู่ในห้อง ICU แจ๊สตาหน้าน้องสาวว่า เธอรู้ว่าพวกมันจะไปที่นั่น แต่ก็ไม่ยอมแจ้งข่าวให้แซมดิโน เจสาบาน เธอยอมรับว่าเธอไม่รู้จริงๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแจ๊สจะเชื่อเธอ ในฉากนี้แจ๊สพูดบางอย่างครับ เธอบอกว่าสปอนเซอร์ของแซมดิโนกำลังจะมา และนี่ก็ไม่ใช่ข่าวดี เทอรี่กลัวสปอนเซอร์คนนี้มากๆ อย่างไรก็ตามครับ แจ๊สต้องการให้เจสส่งข่าวให้ทราบตลอดว่าซานโตจะเคลื่อนไหวอะไรบ้าง หากเธอไม่ยอมบอกแล้วก็ แจ๊สจะบอกพวกซานโตปาเดว่าเจสเป็นหนอนบอนไซขณะเดียวกันอัลวาเรสกำลังเฝ้าดูลูกสาวที่กำลังขี่ม้า โดยที่ในใจกำลังนึกถึงเหล่าพี่น้องที่อยู่ในสงคราม ตัดภาพมาที่ซานเบอร์นาร์ดิโนกันบ้าง ด็อกกำลังคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง เกี่ยวกับลูกของเขาที่เพิ่งเริ่มคลาน แต่จู่ๆสีหน้าของผู้หญิงก็ตื่นตระหนก เมื่อด็อกหันไปข้างหลัง เราก็พบว่าดอนโดกำลังชี้ปืนมาที่หน้าของเขา เป็นเรื่องน่าเศร้าที่คุณพ่อป้ายแดงจะต้องจบชีวิต ก่อนที่จะได้เห็นลูกหัดเดิน จากนั้นภาพก็จะพาเราไปที่ไหนสักแห่ง ขณะที่สมาชิกแซมดิโนกำลังมีเพศสัมพันธ์กับสาวคนหนึ่ง อยู่มาก็ปรากฏตัวขึ้น แมนนี่และพวกลั่นกระสุนใส่ไม่ยั้งจนแซมดิโนตายคาเตียง ยังไม่หมดแค่นี้ครับ แซมดิโนกำลังจอดรถติดไฟแดงอยู่ แฮงก็ปรากฏตัวขึ้น เขาจอดมอไซค์เทียบข้าง และลั่นลูกซองใส่ไปเม็ดหนึ่ง เสียชีวิตคาที่ ก่อนที่ซีรีส์จะเผยให้เห็นถึงการตายของแต่ละคน ด็อกถูกยิงเข้าที่โหนกแก้ม โดยที่โทรศัพท์ในมือยังเปิดภาพลูกเอาไว้ หญิงอันเป็นที่รักกำลังสะอื้นและกอดชายที่เสียชีวิต แซมดิโนนอนตายกลางถนน โดยที่ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือ ในเวลาต่อมาซานโตปาเดและยูมาก็กำลังซ่อนตัวอยู่ในรถตู้ของแซมดิโน พวกเขาจี้เด็กฝึกงาน และบังคับให้พาพวกเขาเข้าไปในคลับ ครีเปอร์เตือนว่าถ้าแกตุกติกแล้วก็สมองแกกระจุยแน่ เด็กฝึกงานจอดรถอยู่หน้าทางเข้าเพื่อมอบบุหรี่ให้กับฟูลแพดด้วยความลนน่ะนะ มันก็เลยหาซองบุหรี่ไม่เจอ แองเจิลก็เลยหยิบให้ซึ่งไอเด็กใหม่นี่มันก็เนียนมาก แซมดิโนไม่รู้เลยว่าความตายกำลังรออยู่ในรถ เมื่อรถตู้เข้ามาจอดที่ลานกว้าง เด็กฝึกงานพยายามตะโกนว่าพวกมันอยู่ไหน ยังไม่ทันสิ้นเสียง คีเปอร์ก็เป่าหัวไอ้หมอนี่ไปซะก่อน หลังจากนั้นความวุ่นวายก็บังเกิด แซมดิโนเสียชีวิตไปหลายคน เนื่องจากไม่ได้เตรียมการรับมือ ในฉากนี้เนสเตอร์ได้สังหารแซมดิโนคนหนึ่ง ขณะที่มันกำลังขี่มอเตอร์ไซค์หนี เมื่อแซมดิโนด้านนอกล้มตายกันหมดแล้ว อีซีก็พาเหล่าพี่น้องเข้าไปในคลับ ตัดเข้ามาด้านใน พวกเขาเปิดเพลงเสียงดัง และไม่ได้ดูกล้องวงจรปิดว่าด้านนอกมันเกิดอะไรขึ้น แองเจิล อีซี แมนนี่ และคานเช กราดยิงแซมดิโนที่อยู่ในคลับตายบางส่วน และเข้าควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ ขณะเดียวกันบิชอปกำลังตรวจสอบพี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บ หางตาของเขาเผลอไปเห็นแซมดิโนคนหนึ่งที่กำลังวิ่งหนี เขาก็เลยตามไป ทว่าบิชอปก็ต้องเสียเหลี่ยม โดนท้ายปืนฟาดหน้าเต็มๆ แซมดิโนชี้ปืนมาที่หัวของบิชอป ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้น เสียงปืนก็ลั่นขึ้นมาหนึ่งนัด ปรากฏว่าทาซาโผล่มาช่วยไว้ได้ทัน ส่วนกิลดี้ก็กำลังประสบปัญหาทางด้านอารมณ์ เมื่อเขายิงแซมดิโนตาย มันทำให้เขานึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองโมซูล หลังเหตุการณ์สงบ ชาวมายันก็กระชากเสื้อยมทูตติดมือไปด้วย อีซีได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากโบสถ์เขาพบว่าแซมดิโนคนหนึ่งกำลังหลบอยู่ อีซีมอบกระสุนให้หนึ่งนัด จนเลือดสาดกระเซ็นไปเปื้อนที่กิมรีเปอร์ ไม่นานคานเชก็เข้ามาตรวจสอบในโบสถ์ นายโอเคนะ อีซีหันไปหาคานเชและพูดว่า ฉันรู้ว่านายจะทำอะไร ก่อนที่จะลั่นเข้าหัวคานเช มีเพียงแองเจิลเท่านั้นที่เห็นว่าอีซีฆ่าประธานยูมา พี่น้องเลเยจ้องตากัน โดยไม่มีคำพูดใดๆ ส่วนสาเหตุที่อีซีทำก็เป็นเพราะว่าเขาเต็มใจที่จะฆ่าทุกคน หากบุคคลดังกล่าวเป็นภัยคุกคามของเขา ในเวลาต่อมา พวกเขาก็กลับมาที่ซานโตปาเด อีซีได้เข้ามานั่งคุยกับแมนนี่ เขากล่าวเสียใจสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคานเช โดยที่คนอื่นๆเข้าใจว่าคานเชโดนแซมดิโนยิง แมนนี่ทำใจยอมรับไว้แล้วครับ อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ และมันต้องจบด้วยลูกปืนเสมอ แมนนี่บอกว่าคานเช่เป็นคนดีมากๆคนหนึ่ง แม้อีซีจะไม่เชื่อก็ตาม แมนนี่รู้สึกว่าเขาไม่อยากดื่มฉลองในชัยชนะครั้งนี้ ก่อนที่จะลุกออกไป อีซีก็บอกว่าโอเตโลจะขึ้นมาเป็นประธานยูมา และตามตำแหน่งแล้ว แมนนี่ก็จะขึ้นมาเป็น VP แต่ดูเหมือนว่าแมนนี่จะไม่ดีใจสำหรับสิ่งนี้สักเท่าไหร่ ส่วนบิชอปก็หยิบเบียร์มาให้ทาซา แม้บิชอปจะไม่เอ่ยปากขอบคุณ แต่ทาซาก็เชื่อว่า ถ้าเป็นบิชอปเขาก็คงทำเหมือนกัน บิชอปชี้ให้เห็นว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริง เขาจะยืนดูและปล่อยให้แซมดิโนยิงทาซา อย่างไรก็ตามครับ ทาซาก็ไม่ได้ใส่ใจ และเขามองว่าตอนนี้เขากับบิชอปหมดหนี้กันแล้ว ด้วยความคิดที่ว่าหลังจากที่ช่วยชีวิตบิชอปเขาก็พ้นผิดเรื่องลิส ไม่นานอัลวาเรสกับดีแอดก็มาถึง แฮงค์นำเสื้อยมทูตมามอบให้กับอัลวาเรส เขากล่าวเพียงเล็กน้อยว่า แม้วันนี้จะเสียคนที่ดีไปสำหรับคืนนี้เราจะดื่มให้เขาดีแอสเสริมต่อว่าเราจะไม่อะไรให้กับพวกพ้องเรา แต่เราจะดื่มฉลองให้พวกเขาแด่คานเช ย้อนกลับมาที่บ้านระยะสั้นๆอเดลิตากำลังนั่งอยู่ในห้องน้ำขณะที่ทารกส่งเสียงร้อง แต่จู่ๆลูกก็หยุดร้องครับ และพบว่าแองเจิลกำลังปลอบโยนลูกอเดลิตายอมรับว่าเธอเหนื่อย และกลัวสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับเธอ เธอไม่รู้ว่าเธอจะเป็นแม่ที่ดีได้ไหม ฉันเป็นปีศาจแองเจิลอเดลิตากล่าวพร้อมกับสะอื้นแต่แองเจิลก็เชื่อว่าถึงแม้พวกเขาจะเป็นคนไม่ดี แต่ลูกของพวกเขาก็บริสุทธิ์ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของเราที่จะปกป้องสิ่งเหล่านั้น อย่าปล่อยให้เขาพังทลายเหมือนกับเรา แองเจิลกล่าว แองเจิลย้ำต่อว่า ถ้าเธอจะหนีเข้าไปอีก เธอต้องทิ้งลูกไว้กับเขา ตัดภาพมาที่บ้านของกิลลี่กันบ้าง กิลลี่ดูเหมือนจะเครียดครับ แปลเข้ามาถามว่าเขาโอเคหรือเปล่า กิลลี่เลี่ยงที่จะตอบคำถาม แต่อย่างไรก็ตาม แลถามเขาว่ากิลลี่ผ่านอะไรมามากมายกับพอลทำไมกิลลี่ถึงยังทำตัวสงบได้แตกต่างจากพอลนายลืมเรื่องนั้นได้ยังไง กิลลี่พูดตัดพ้อว่าเราก็แค่ไปทำหน้าที่แล้วก็กลับบ้านเท่านั้น การสนทนาทำให้เราทราบว่าแลเป็นผู้บัญชาการของกิลลี่เมื่อตอนที่เขาออกไปปฏิบัติหน้าที่ที่เมืองโมซูลดูเหมือนว่าระหว่างปฏิบัติหน้าที่นั้น ได้มีลูกเด็กเล็กแดงละแวกนั้นโดนลูกหลงไปด้วย เธอโทษตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเธอ ก่อนที่กิลลี่จะระเบิดอารมณ์ออกมา หมายให้แลหยุดพูด ไม่นานเจคอบก็เดินออกมาเพราะเสียงทุบโต๊ะก่อนที่บทสนทนาจะหยุดลง เมื่อกล้องตัดมาที่กิลลี่เราก็จะเห็นคราบน้ำตาเพียงเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเขาก็ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องนี้ ที่ครับในที่สุดครีเปอร์ก็พาโคดี้มาเปิดตัวให้เราพี่น้องรู้จัก บิชอปพูดติดตลกว่าโคดี้ดูดีเกินไปสำหรับคีเปอร์ ส่วนโอเตโลมันก็ยังไม่จบกับเนสเตอร์ครับ เขาเรียกเนสเตอร์เข้ามาใกล้ๆ รอบนี้คิดว่าจะพูดหาเรื่องอีก แต่ไม่แล้วครับ สิ่งที่เนสเตอร์ทำกับแซมดิโนมันทำให้โอเตโลมองว่าเขาไม่ใช่คนขี้ขลาด หลังจากวันนี้นายอาจจะเป็นเด็กใหม่เหมือนเดิม แต่นายไม่ได้ขี้ขลาดแล้ว เนสเตอร์ยิ้มเล็กน้อย ขอบใจนะ เขากล่าว ไม่ต้องขอบใจฉัน เอาเหล้ามาไอเด็กใหม่ จะซึ้งอะไรนักหนา โอเตโลกล่าว ย้อนกลับมาที่เม็กซิโก ในที่สุดเอลบานก็ยอมมาพบกับพี่สาว เกี่ยวกับการจากไปของแม่พวกเขา อย่างไรก็ดี เอลบานไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา จู่ๆมันก็พูดกับพี่สาวว่า ที่พ่อแม่ส่งพี่ไปเรียนอเมริกา ก็เพราะว่าพวกเขาทนอยู่กับพี่ไม่ได้ พวกเขาอายที่พี่เกิดมาพิกลพิการ เอลบันระบายหลายสิ่งหลายอย่างออกมา จะสรุปง่ายๆเลยแล้วกัน เอลบันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ที่ผ่านมาเขายอมเชื่อฟังพี่สาวก็เพราะแม่ แต่ในเมื่อพ่อกับแม่ไม่อยู่แล้ว ต่อไปนี้ทุกคนจะต้องฟังคำสั่งเขา ตัดภาพมาที่อีซีกันบ้าง เขานั่งอยู่ที่รถบ้านกับแซลลี่ จากนั้นเขาก็ค่อยๆแหงนหน้ามองไปที่ดวงดาว แองเจิลนอนร่วมเตียงกับอเดลิตาและลูก ซึ่งเธอผล็อยหลับไปแล้ว ส่วนแองเจิลยังคงเล่นกับลูก กิลลี่แยกตัวออกมานอนในรถของเขา โดยที่ในมือยังถือปืน เมื่อถึงช่วงที่คีเปอร์ออกไปส่งโคดี ทั้งสองคุยกันสั้นๆ คีเปอร์รู้สึกดีใจที่พี่น้องของเขาชอบโคดี และเธอก็เปรียบเสมือนโลกของเขา ในเวลาต่อมาครับ เราก็พบเห็นมิเกลอีกครั้ง เขาถูกจับขังไว้ในห้องห้องหนึ่ง สาวนักฆ่าจับมิเกลนั่งลง ก่อนที่พี่สาวจะปรากฏตัวขึ้น เธอมีเรื่องจะคุยกับเขา